สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดา แฟมิลี่นะคะ ดูนะ ฝนตกตั้งแต่ตี 3 นะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่หยุดนะคะ โอ้โห น้ำทั้งนั้นเลยนะคะ นี่น้ำในสวนยางนะคะ เอฟซี ดูสิ น้ำเต็มไปหมดเลย อ๋อ ไปดูแม่บุญเหลือบุญรอดสิ เป็นไงเนาะ น้ำในสวนยางนั่นนี่ บุญเหลือบุญรอดเอ้ย เป็นอย่างไรเนาะ เปียกไหมเนาะ เปียกหรือเปล่า โอ้โห หญ้าก็กินหมดเกลี้ยงเลย ไม่มีเหลือ อ้าว อ้าว กินนมซะละ เดี๋ยวมาดูนะคะ หญ้าที่ลุงเสือป้าสาเกี่ยวมาให้นะ นี่ ไม่มีเหลือเลย เหลือแต่ไอ้กิ่งก้านใหญ่ๆ มันเนาะ โอ้ ต้องได้เปลี่ยนแกลบแล้วนี่ มันเปียก เม็ดผัก เม็ดผักที่แม่ดาหว่านนะ เอฟซี แตกงอกเยอะมากเลย โอ้โห ได้ปุ๋ยพอดีเลย เอฟซี มาดูปลา ฝูงปลา ปลา ปลาเล็กปลาน้อย ปลาซิว ปลาสร้อย ปลาทั้งนั้นเลย ปลาเต็ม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  เดี๋ยวแม่ดาตักเอานะ โอ้โห นี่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  โอ้ย เทใส่กระยัง เทใส่กระยัง มันจะทำยังไงจะได้นะนี่ เอาใหม่ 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 มัว มาตกปลานะคะ โอ้ ดูปลา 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 มาแล้ว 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 โอ้โห มาแล้ว กำลังเป็นฝูงมาแล้ว ว้าว เยอะจัง ปลาเยอะมากเลย เรามาตกปลากันนะคะ เอฟซี ดูสิ ปลา ปลากำลังมารวมตัวกันที่ท่าน้ำ ปลา เดี๋ยวเรามายกดูกันนะคะ เอฟซี โอ้ ได้เยอะเลย โอ้มีปลาตะเพียนด้วย เดี๋ยวให้มันมาฝูงใหญ่ๆก่อน ปลาทั้งนั้นเลย ปาด ดูปลานะ FC ฝูงนกฝูงปลา กำลังมืดฟ้ามัวดินมาเลยทีเดียว เดี๋ยวยกดูสิ โอ้ มาดูนะคะ ทั้งปูทั้งปลานะคะ ปูก็เยอะโอ้ปูก็กำลังกินปลาอยู่นี่ โอ้ปูก็เยอะ ไหนไปไหนแล้วปู โอ้ ปลาทางนี้ก็กำลังกระโดดอยู่ต้อมเต็มต้อมเต็มอยู่นะ ปลาทั้งนั้นเลย ว้าว เดี๋ยวเราจะหาวิธีโต่งปลายังไงดีเนาะ เราจะโต่งอย่างไรดีเนาะ ดูก่อน ดูก่อนนะ เออ โอ้กระโดดข้ามเลย โอ้ติ้วเลย เมื่อกี้นี้กระโดดข้ามเลยนะ FC เราจะมาโต่งตรงนี้นะ ปลามันกระโดดข้าม โอ้โห โอ้โห FC ทำยังไงดีเนาะ ปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน เออไปดูทางนี้ไปดูทางนี้ นี่นะนี่นะปลาทั้งนั้นเลยนี่ ดูปลาดูปลา ได้ปลาซ่อนได้ปลาซ่อนนี่ไง ปลาตัวใหญ่ ฮะ หาปลาหาปลา อุ้ยตื่นแต่ตี 4เลย น้ำเยอะมาก ว้าวว้าวกระโดดไปแล้วกระโดดไปแล้วโอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
ย ปลากระโดดไปแล้ว กระโดดข้ามเลย
โอ้ยอุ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 ้ย
นู่น
อุ้ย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 
ทางนู้นเขาก็ตกปลาอยู่นู่น
โอ้ ปลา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 
นี
โอ้
่
ยโอ้ย โอ้เยอะมากเยอะมากเยอะมากอุ้ยทางนู้นก็กรี๊ดทางนู้นก็กรี๊ด
ทางโน้นก็กรีดปลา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 
โอ้ยทางนู้นก็กรี๊ดดุน
โอ้โอ้กระโดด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  โอ้ปลาตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่ โอ้ปลาตัวใหญ่โอ้ปลา
โอ้ยขาวเลยเนาะ
โอ้โห
โอ้ยขาวจั๊วะเลยขาวจั๊วะ
มันต้องมีอันตักเนาะ
อืม อุ้ยน้ำไหลแรงจังเลย
น้ำมันไหลแรง
อุ้ยน้ำเยอะมาก
เพราะฝนตกทั้งคืนไปดูสวนยางสิ
โอ้ยเต็มทุ่งเลยเต็มทุ่งเลย
ไปดูสวนยางสิ
โอ้ อุ้ยนี่ไงมันอยู่ตรงนี้เยอะเลยนี่
เออ
นี่อุ้ย FC ดู อ๋อดีดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมัน
โอ้อุ้ยดาดา
อะไร
อุ้ยมันเยอะมากดู
แล้วมันมารวมตัวกัน
ดู ดาดาดู ดูดิอุ้ยดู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 
เออ
โอ้ย
นนดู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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูทางนู้นดูทางนู้นดูทางนู้น
เมื่อกี้ปลาค่อยกระโดดไป้เลย
โอ ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว้า
โอ้
ว เดี๋ยวมันไปหมดเดี๋ยวมันไปหมด
เฮ้ย เออ
ส่งปลากันม้วนม้วน
<chuckles>
นี่แล้วก็ใช้ไม้ค้ำไว้
อันนี้ อันนี้แค่ที่เดียวเนาะ
แล้วมีสองที่นะ
อืม
มีตรงนู้นอีกแล้วก็ตรงนู้นอีก
โอ้ไหนไหนไหนยกในกระนกในกระชังมาดูดิ
โอ้ยไม่ยกมันเดี๋ยว
อ๋อมาโดนบอกไหนมาโชว์ดูหน่อยมันเยอะไหม
มันหนัก
ฮะ
มันหนัก มันหนักโอ้ยปลาช่อนตัวใหญ่กระโดดไปเลยเมื่อกี้นี่โอ้ยน่าเสียดายจัง ทางโน้นเขาก็จี๊ดจ๊าดกันใหญ่เลย โอ้ อุ้ยได้เยอะหรือยัง โอ้ นี่ไง ยังไม่ได้เยอะเลยแต่ว่าดูสิดูดูดูมันล่อตากระยัง กระยังมันอันตาห่าง
ไหนหันมาหันมา
นี่นี่นี่
โอ
ปลามันตัวเล็กอยู่
้
ตามันห่างเด้ ตากระยังมันห่างเด้
ดูตรงนี้เยอะมากเลย
เอามันจะมุดออกแล้วนี่
นี่ไงมันมาอยู่ตรงนี้
นี่มันจะมุดออกแล้วนี่
โอ้เยอะมากเพราะมันเป็นน้ำทางน้ำไหล
จะมุดออกได้ปะนี่ โอ้ยมาดูทางนี้มาดูทางนี้ ยกขึ้นอีกนะ นี่พี่น้อง แต่ว่ากระยังมันห่างเด้เนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะโอ้ตื่นตั้งแต่ตี 3
โอ้จบแล้วเหรอโอ้ยเนาะ